สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป รถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 นะครับ เป็นรุ่นท่อตรงนะฮะ อันนี้ผมก็ได้ทำการยกเครื่อง ออกจากตัวรถไปแล้วนะครับ อาการที่ได้ เจอในวันนี้นะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องก็ยังหยดลงพื้นนะครับ เวลาจอดไว้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนน็อตมาน็อตก็ น็อตใหม่นะครับ แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ น็อตก็ยังใหม่นะครับ ก็ยังซึมเหมือนเดิมนะครับ ผมเลยมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ได้ทำการ ยกเครื่องลงมานะครับ แล้วก็มาแกะดูนะครับ นี่ฮะก็คือ จุดที่เจอนะครับ ในวันนี้นะฮะ ตรงรูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยฮะตรงเนี้ยนะฮะ นี่ฮะ เขาจะเป็นรอยร้าวอยู่นะครับเนี่ยฮะ มันจะร้าวคือเวลา เครื่องร้อนๆนะครับ น้ำมันเครื่องก็ยิ่ง จะซึมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาการแบบนี้นะครับ มีวิธีเดียวนะครับที่เราจะ ไม่ให้น้ำมันรั่วซึมออกมาได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องทำการ เปลี่ยนแคร้งตัวนี้เลยนะครับ นะฮะ เป็นแคร้งตัวที่ มีรูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าแคร้งกลาง ด้านขวานะครับนะฮะศัพท์ที่ ในช่างเขาเรียกกันนะครับ ฝั่งขวานะฮะเขาเรียกแคร้งกลางด้านขวานะครับ สำหรับใน ส่วนแข้งด้านขวาแข้งกลางนะครับเนี่ยผมได้เบิกมาแล้วนะครับ เนี่ยฮะของใหม่จะไม่มีรอยนะครับ นะฮะเขาจะ เรียบๆหมดนะฮะ ต่างกับ เนี่ยฮะของที่ติดรถมานะครับก็จะมีรอยแบบนี้นะฮะ ก็เราก็ยัง ไม่ทราบว่าอาจจะเป็นจากที่ ลูกค้าได้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วขันน็อตแน่นเกินไปหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น หมดอายุการใช้งานของเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับ เมื่อเราได้เจออาการที่กล่าวไปสักครู่นี้แล้วนะครับ เราก็มาแบ่งปันความรู้กันเนาะเพราะว่าหลายท่านก็คงจะเปลี่ยนน็อต ก็หลายตัวนะฮะ ก็คงจะเปลี่ยนกัน บ่อยนะครับ ก็จะคิดว่าแค่ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันมากกว่า ที่เราจะเปลี่ยนน็อตนะครับ นี่ก็คืออาการเบื้องต้นนะครับ ของรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะครับ ที่ว่ามีน้ำมันเครื่องหยด แถว รูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็คือสาเหตุนะครับ หลายท่านที่เจอแบบนี้นะครับ ก็ฟันธงไปได้เลยนะว่าแข้ง กลางด้านขวาร้าวแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ